สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆพี่น้อง ที่กำลังตกงานช่วงโควิด ไม่มีงานทำไม่มีเงิน มองทางไม่ออก จะทำงานไหนโรงงานก็ปิด
Hmm?
ผมมีวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งครับทำโรตีขาย
Ready?
โดยการเข้าไปศึกษาโรตี
Go!
เงินดีออกวันนี้ได้วันนี้ ฝึกไม่เกินสามเดือนหรือสองเดือน เราก็ได้เงินใช้แล้ว มีรถ มอเตอร์ไซค์พ่วงคันหนึ่งพ่วงข้างลงทุน ทำพ่วงข้างซื้อกระทะเหล็กเครื่องมือแป้งมาหัดตีเหวี่ยงโรตี
Oh no!
ผมว่าวิกฤตเนี่ย ได้เงินใช้ครับเป็นงานส่วนตัว รับประกันได้เลยผมลองมาแล้ว ออกวันนี้ก็ได้แล้ว เพราะว่า ตอนนี้ขนมโรตีเนี่ย ตามบ้านนอกเนี่ยขายดี
Ready?
เพราะว่ามันไม่ต้องไปเลียนแบบเบเกอรี่ลงทุนเยอะเครื่ององค์เครื่องอบเยอะแยะ
Go!
อันนี้กระทะเหล็กเตาแก๊สเล็กๆตัวหนึ่งปิกนิกแล้วก็เนยน้ำตาลแป้งลงทุนไม่เกิน สามร้อย ได้มาหกเจ็ดร้อยถึงพันหนึ่ง ผมว่ากำไร กำไรดีมากเลย ผมทำมาแล้ว การันตีได้เลยผ่านวิกฤตนี้ ถ้าใครตกงานมองหางาน ชีวิตสับสนจะทำอะไรดี ตอนเนี้ย ทำขายไปก่อนแล้วเราค่อยมองทางใหม่ว่าเราจะทำอะไรต่อไป ผมลองมาแล้ว ช่วงที่ผมวิกฤต ไม่มีงานทำ อยู่ได้ครับ ลงทุนสามร้อยได้เจ็ดแปดร้อย ถึงพันหนึ่ง มันอยู่ที่ลูกค้าติดใจเรา ไม่ใช่ว่า มองหางานไม่มีงานทำเราจะทำอะไรดี มันมีหลายวิธีครับ ใจเราสู้หรือเปล่า
Hmm?
เรามองหาทำเล ถ้าเราไม่มีทำเลแค่เราวิ่งออกไปถนนเนี่ย วิ่งเข้าซอยนู้นออกซอยเนี่ย ได้เงินใช้แล้วครับ ขอแค่เราทำไม่ว่าจะทำอะไรตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโรตีอะไรก็ช่าง แต่ผมว่าโรตีนี่คือ เห็นผลไว ไม่ต้องรอนานเลยเหวี่ยงเป็นวันนี้ตีแป้งวันนี้ออกขายวันนี้ คุณได้ตังวันนี้ ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่า เออผมมันมีงานหลายอย่าง ผมก็อยากกลับไปขายอยู่แต่คราวนี้เวลาผมป่วยผมไข้เนี่ย คือผมทำมาแล้ว ผมรู้ว่าอันไหนมันดี แต่ผมก็อยากกลับไปขายอยู่เวลาที่ผมไม่มีตังค์ ในช่วงช่วงที่ผมกำลังไม่มีตังค์เนี่ยผมกำลังคิดจะขายอยู่เหมือนกันอีกรอบนึง แต่ผมวาง งานงานหลักผมไว้แล้ว ก็เลยต้องหาวิธีเปลี่ยนใหม่ แต่สำหรับพี่น้องที่ ยังไม่มีงานสับสน ตกงาน จะทำอะไรดี จะไปลงทุนทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆก็ต้องกู้เงินแบบเป็นหนี้หัวโต อันนี้เงินแค่ ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์ต่อพ่วง ซื้อท่าเหล็ก ทำที่เหวี่ยง ลงทุนก็ ไม่เกินสองสามหมื่น เต็มที่แต่ถ้าใครมีพ่วงแล้วก็จ้างทำ ที่เหวี่ยง ซื้อเครื่องมา แป้งน้ำตาล
หืม
ก็ไม่ถึง ไม่ถึงห้าพัน ออกวันนี้คุณก็ได้ตังค์เลยผมก็แนะนำได้แค่นี้แหละครับสำหรับคนตกงานด้วยความหวังดี ที่ผมเคยตกงานมาก่อนแต่ไม่ถึงขนาดช่วงโควิดนี้ แต่นี่ก็ถือว่าพลิกวิกฤตได้ถ้าใครไม่สู้ เอ้ยถ้าใครสู้ไม่ถอยนะครับ คลิปนี้ผมก็ ให้กำลังใจ พี่น้องที่ว่ากำลังตกงานมองหางาน เพราะมันมีงานอะไรเยอะที่เราจะทำถามว่าคุณอ่ะ
Ready?
จะสู้หรือเปล่าจะลุยกับงานใหม่หรือเปล่า
Go!
งานที่เราทำเนี่ย ผมการันตีได้เลยที่ผมแนะนำเนี่ยโรตีเนี่ย ถ้าคุณเหวี่ยงเป็นตีแป้งเป็นโอ้ขายวันนี้ขายไม่ได้ โทรมาหาผมเลย เพราะอะไร ถ้าคุณขายไม่ได้ ผมไม่เชื่อหรอกคุณลองดู ผมก็มีแค่นี้เลยครับผมกล้าท้ากล้าลองเพราะผมลองมาแล้วคนดูถูกผมมาแล้ว ผมลุยมาแล้วเคยผ่านมาแล้วแล้วผมก็ผ่านไปได้ด้วยแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ